โอเคบูธของเราก็จะมีอยู่สองบูธเนาะนะครับ
โอเค
ก็จะมีบูธของไบโอชา
นี่
ที่เราสามารถให้วัดเลยว่าถ่านของเราที่ทำออกมาเนี่ยคุณภาพกำมันได้เลยไหมอันนี้นะครับ
นี่นะครับถ่านเป็นถ่านตัวนี้
ใช่ครับ
นี่นะครับ
ใช่ครับ
เอาพี่
อ่า ก็จะเป็นถ่าน อันนี้ก็จะเป็นไม้ไผ่ อันนี้เป็นไผ่หลอดเลยนะครับ เป็นไผ่หลอดที่อาจารย์อ่าดรเจมาให้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีอีกหลายอย่างนะครับ ขั้นต่อไปของเราก็จะทำก็คือจะเป็นพวกของไม้เนื้อแข็งลูกไม้ผลไม้นะครับ เอามาทำอันนี้ก็จะเป็นแปรรูปออกมาแล้วนะครับ
ตัวนี้เป็นแปรรูปผลิตภัณฑ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นที่ดูดซับกลิ่นกับสารพิษนะครับ ปกติที่เราเคยเห็นทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นถ่านระดับ charcoal หรือถ่านคาร์บอนธรรมดาเนี่ยเขาดูดกลิ่นไม่ได้นะ ดูดสารพิษไม่ได้นะครับ แต่ของเราจะเป็นระดับไบโอชา ก็สามารถที่จะดูดสารพิษได้ละนะครับ ถ้าอีกขั้นนึงคือกำมันอันนี้คือเกรดสูงเลย ที่ใช้กับเครื่องสำอางสามารถทานได้เลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังผลิตมาถึงระดับนี้ได้ละ
อ๋อถึงระดับกำมันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ในนี้มีครับที่เราผลิตเอง
อ๋อ
อ่า วัดดูได้เลยแต่เรา
อันนี้อันนี้เขาวัดยังไงครับอันนี้เครื่องเครื่องอะไรครับเนี่ย
อ่า อันนี้คือเครื่องวัดธรรมดาทั่วไปครับ คือเครื่องวัดความต้านทานไฟฟ้านะครับ เราจะตั้งค่าโอห์มนะครับ ปกติถ้าเราวัด ถ้าแตะกับเหล็กมันจะมีเสียง ได้ยินไหมฮะ แต่เสียงมันจะเบาหน่อยเพราะเสียงดนตรีเนาะ
อ่า ครับผม
นะครับ เราสามารถตรวจได้ว่าอันไหนคือถ่านกำมัน อย่างเงี้ยก็ไม่ดัง ไม่ดัง ไม่ดัง อ่ะ อันเนี้ยดัง
อ๋อ
เออ อันเนี้ยไม่ดัง ในเนี้ยจะมีที่เราให้ให้เขามาเล่น พอเล่นเสร็จเราก็จะเอาของแถมให้เขาไปชิ้นนึงอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็คือเราเราสามารถวัดค่าได้เลยนะครับ
ใช่ครับวัดได้เลย แล้วของเราก็มีการตรวจวัด
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
คุณภาพของสินค้าเราทั้งหมดเลยอย่างพวกนี้ครับคือผ่านการตรวจวัดหมดแล้ว
สำหรับคืนนี้นะเจ้าก็จะมี น้องๆนะเจ้านักดนตรี
นะครับ
โอเคครับอันนี้อันนี้เป็นกล้วย
นะคะ เด็กๆนะเจ้าแสดงความ
ครับ
อันนี้เป็นกล้วยสติ๊กน
สามารถให้เราที่ดี
กล้วยสติ๊ก
ะนี่
นะ
นะครับ
เจ้าของผลิตภัณฑ์
จาก นะเจ้า
สวัสดีครับพี่เจนครับ
สวัสดีค่ะ
วงเดอะพุเดอะเพิ่
อันนี้ของของตำบล
ของ
ตำบลร้องกวาง
พี่นัท
ตำบลร้องกวางนะครับเป็นกล้วยสติ๊ก
เหมือนกัน
โอ้
อ่าลอง
ค่ะก็จะมีสองตัวเป็นกล้วยสติ๊กแล้วก็ที่เข้าโครงการของ U2T นะคะ
พี่นัททิติสารนะครับเจ้าของเพลงอย่างก็นะ
ก็จะคือเป็นกล้วยของตัวนี้ค่ะ
ไม่ต้องเป็นแฟนผม
ตัวนี้จะเป็นแบบเก่า แล้วก็ตัวนี้จะแบบใหม่ที่ทำขึ้นมา
อ๋อแบบใหม่เป็นกระปุก
เพลงนี้
ใช่ค่ะ มีทั้งกระปุกแล้วก็เป็นซอง
สักอย่างหนึ่ง
แต่ว่าจริงๆมีเป็นซองซองที่ฉีกพร้อมพร้อมพร้อมทานแต่ละครั้งอะด้วยแต่พอดีว่า
จ้ะ ต้องขอบคุณนะเจ้ากิจกรรมดีๆเหล่านี้นะเจ้าจาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะเจ้า
เอ่อเอามาไม่ทันนะคะ ก็เลยจะเป็นแค่สองตัวซึ่งตัวเนี้ย
ที่ได้สนับสนุนให้เรามีกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะเจ้า
มันเหมาะสำหรับคนที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ
สำหรับกิจกรรมรอบร้านนะคะเจ้าปากกาเนี่ยก็อาหารอร่อยอร่อยก็ยังคงมีเช่นเดิม
ค่ะก็คือเป็นกระปุกที่ว่าตักง่ายใช้ง่าย
เขาเอาไปทานยังไงครับ
นะเจ้า ในร้านก็จะมีอาหารพื้นเมืองนะเจ้าแล้วก็วันนี้เรามี
เอ่อถ้าตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าคนที่เขา เอ่อทานเครื่องดื่มดื่มเครื่องดื่มอยู่แล้วเนาะเป็นโอวัลตินกาแฟอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถเอาไปชงได้ประมาณหนึ่งถึงสองช้อน
ยูทูบีนะเจ้ามาร่วมนะเจ้า มีสินค้าชุมชนนะเจ้า เขาว่าเอ๊ะคนหายไปไหนหมด
เขาขึ้นไปอยู่ตรงบนครับบน
ชาผสมกับ เครื่องดื่มได้เลยนะคะก่อน
เขาขึ้นไปอยู่ตังบนกันนะเจ้า
รวมทั้งหลงนี่เกือบเต็ม
อาหาร
จะช่วยเรื่อง
แล้วนะครับ
ช่วยถ้าตัวของกล้วยบดผงตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ย
ครับดูดูนะครับก็ท่านใดที่ซื้ออาหารกันแล้วนะครับ
ตัวกล้วยของเขาเนาะตรงเปลือกของเขาเพราะว่าสูตรของเราที่ทำเนี่ยเรา
อยากมานั่งฟังเพลงก็เชิญได้นะครับยังพอมีที่เนาะยังว่างอยู่
ซื้อซื้ออาหารด้านบนนะเจ้าแล้วก็
จะใช้ตัวเปลือกด้วยนะคะ
อ๋อใช้เปลือกกล้วยด้วยไม่ใช่แค่
ใช่
นั่งร้าน
ไม่ใช่แค่ผลของเขาอย่างเดียวซึ่งตัวเปลือกกล้วยตรงนี้
ผล อ๋ อ
จ้ะ
จะมี
ครับ
แล้วก็
รสฝาดอยู่
ถ้าว่า
จะมีจ้ะ
นิดๆซึ่งตัวรสฝาดตรงนี้เนี่ยจะมีสารแทนนินนะคะซึ่งสารแทนนินตัวนี้เนี่ย
ถ้าว่ามันบพอเดี๋ยวเราเติมเห็นนะครับตอนนี้จบพอดีเนาะ
จ้ะเดี๋ยวฟัง
จะเป็นตัวที่ช่วย
มี
เพลง
ในเรื่องของเคลือบกระเพาะด้วยแล้วก็เป็นตัวที่ป้องกันไอการเกิดของโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ
ปีต่อจากปีก็น่านะเจ้า
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราจะมีสมุนไพรที่ผสมด้วยอย่างตัวนี้เนี่ยเราผ ผสมกับไอตัวของ ใบดาวอินคาไปนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของซ่อมแซมกระดูก การปวดตามกระดูกตามข้ออะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะช่วยนะคะ ซึ่งตัวของสมุนไพรที่เราใส่ไปเนี้ยเราปลูกในสวนที่เป็นออร์แกนิก
นะครับจะฟังเพลงลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตนะครับก็เชิญได้นะครับ
นะคะ
อ๋อ
รวมทั้งกล้วยด้วยเราคัดสรรเป็นออร์แกนิกหมดนะคะตรงนี้ก็เลยมั่นใจสำหรับผู้ที่ไปบริโภคได้นะคะว่า
เดี๋ยวลงทำบุญก็เชิญเลยนะครับห้าบาทสิบบาทลงช่วยเหลือบ้านไฟไหม้นะครับ แต่ทางชมรมแค่จิตอาสาเนาะบอกเล่า
ไม่มีสารเคมีนะคะ
โอ้ยดีเลยอันนี้
ประวัตินิดนึงนะครับชมรม
ค่ะ
กระปุกละเท่าไหร่ครับเนี่ย
แค่จิตอาสานะครับทำกิจกรรมในการช่วยเหลือบ้านไฟไหม้ผู้พิการผู้ยากไร้
เอ่อถ้าเป็นกระปุกเนี้ยเราขายอยู่ที่ ห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบกรัมนะคะ
เจ็ดสิบกรัม
นะครับ
ใช่แต่ถ้า
ห้าสิบบาท
ปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบนะครับสิบปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นซองตรงนี้เนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้ากรัมนะคะอยู่นี้เราขายอยู่ที่สามสิบบาท
ชมรมเราได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายครับปีหกศูนย์นะครับรับรางวัลคนดีสี่เมืองแพร่
สามสิบบาทนะครับ
ใช่
นะครับ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ปีหกหนึ่งรับรางวัล
อ่าถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ย
ระดับประเทศนะครับรางวัลคนดีแห่งคนแผ่นดินนะครับของ
ถ้าเป็นเบอร์โทรใช่ไหมคะก็จะเป็นศูนย์ แปดสี่ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หกเจ็ดเจ็ดนะคะ
มูลนิธิชัยพัฒนานะครับ
ก็คือติดต่อมาที่เจนได้เลยหรือว่าจะเข้าไปที่เฟซก็ได้ค่ะ
รางวัลที่เราได้ รับการันตีกันนะครับ
เป็น Facebook ของเพจของสวนหิมดอยม่วนใจนะคะ หรือว่าจะทักไลน์ไปก็ได้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตัวที่ข้างล่าง หรือว่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ป้ายได้เลยด้านล่างใช่
นี่นะครับใครสนใจสามารถติดต่อได้ครับที่ตำบลร้องกวางนะครับ นี่ กล้วยน้ำว้าบดผงโอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ